เอางี้3 ทุ่มคือพวกคุณมีประชุมแก๊งเหรอ
ใช่ฮะ
คือจำเป็นมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือ จำเป็นค่ะ
คุณไม่ต้องทำตัวพูดเหมือนผู้ชายก็ได้นะ นะคุณน้ำหนึ่ง
ทำไมอะคุณ
ก็คุณดูพยายามจะทำเป็นผู้ชายอ่ะแบบทำให้มันดูเข้มแข็งอ่ะ
ถ้าเราเข้มแข็งอยู่แล้ว
ไม่อ่ะ ผมฟังเสียงผมก็รู้แล้วว่าคุณพยายาม <coughs> ไหนลองทำปกติสิ
ไม่ได้
เดี๋ยวเร็ว
ทำไม่ได้คุณ
เดี๋ยวเร็วลองปกติดู
เราทำไม่ได้
ก็เนี่ยคุณพยายามทำอยู่เนี่ย
ถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้
คุณไปลองไว้คุณไปทำเสียงให้มันดูเข้มแข็งตอนเวลาคุณอยู่ต่อหน้าพวกน้องๆคุณนู่น
เอาคุณหยุดรถทำไมอะ
ผมไม่ได้หยุดน้องขับอยู่ แล้วสรุปว่าที่คุณต้องแบบว่าทำตัวเข้มแข็งเพราะว่าอยู่ต่อหน้าน้องๆคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะเราไม่ได้อยากให้น้องมีแฟนอะ เดี๋ยวแก๊งแตก
เกี่ยวอะไรอ่ะ
คุณ คือมีเคสแบบว่า
อะไรนะ
อ่ะสมมติคุณอยู่แก๊งเราใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะคุณคือหัวแก๊ง
อ่าฮะ
เพราะเนี้ยคุณก็คบกับคนในแก๊ง
อืม
หรือคบกับคนนอกแก๊งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเวลาเลิกกันอ่ะ มันจะไม่มีกติกาทำงานไหมคุณ ยิ่งคนในแก๊งเดียวกันคบกันอ่ะเวลาคบกันเลิกกันเสร็จแล้วเขาก็ไม่อยากเจอหน้ากันถูกไหม
อ่าฮะ
นั่นแหละ
นี่เลยเป็นเหตุผลที่คุณต้องพยายามทำตัวให้มันเหมือนผู้ชายใช่ไหม
ใช่เราก็เลยไม่อยากให้เขาไปสุงสิงกับใคร
ผมหมายถึงคุณ ผมหมายถึงคุณ
ใช่ให้ถ้าทำตัวให้ดูเข้มแข็งไว้ก่อนน้องจะได้กลัว
ก็เหรอ ก็ผมถึงบอกว่าคุณทำปกติเถอะ ผมฟังแล้วผมรู้เลยว่าคุณดูแบบว่าคุณพยายามทำอ่ะ ไหนลองทำปกติให้ดูหน่อย
ไม่เอาคุณไม่เอา
เร็ว
ไม่
ๆเร็ว
คุณอย่ามาบังคับเราเดี๋ยวเราก็ต่อยล่วงรถหรอก
ๆเร็วๆเดี๋ยวผมสอน
สอนยังไงอะ
ถ้าคุณอยากให้ผมสอนคุณก็ต้องทำให้ผม ก่อน
แล้วคุณจะสอนอะไรเราอะ
ผมสอนให้คุณเก่งขึ้นได้แล้วกันนะเร็ว
เราว่าเราก็เก่งอยู่แล้วนะ
ๆหมู
คุณอะไก่
ไม่รู้ว่ามันผลงานมันก็เห็นเห็นอยู่ว่าคุณโดนผมชกร่วงเลยนะ
ก็เหลือแค่คนละหมัดเดียวฮะ
ถ้าภาพปกติผมบอกเลยว่าคุณมีร้องไห้อะโดนผมชกจนคุณร้องไห้
คุณก็โดนขี้เราตั้งแต่ไม้แรกคุณก็ตายละ
ไม่เกี่ยว คุณมีอาวุธไหมคุณเราไม่มีอาวุธสิหรือคุณให้ผมมีอาวุธด้วยดิคุณจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงฮะ
คุณก็จะรู้ว่าไม้แรกมันขี้มันจะเป็นยังไง
ไม่มีใบแรกคีเป็นยังไงหรอกเอาเป็นว่าสรุปว่าคุณพูดปกติเลยผมจะสอนให้เอาไหม
ไม่
ผมมีเทคนิคตีระยะไกลนะ
เราเรียนด้วยตัวเอง
ลงเลยครับพี่ชาย
เอาไงยังไง
ไม่
เอาไหม
ไม่เอา
เอาเร็วๆเดี๋ยวบอกให้นะสอนให้
ไม่เอาคุณ
นี่คุณเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
ไม่ฮะเป็น น้องสาวของหัวหน้าแก๊ง
แล้วหัวหน้าแก๊งคุณชื่ออะไรอะ
ชื่อแป้งโกะ
เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ที่แก๊งคุณเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยเหรอ
มีผู้หญิงประมาณ9 คนค่ะ
ไม่น่าแหละคนอื่นสู้แก๊งดำไม่ค่อยได้
แต่ถึงเราสู้ไม่ได้แต่ปากเราก็เก่งไว้ก่อนนะ
อะไรนะ
เราสู้ใครไม่ได้แต่ปากเราก็เก่งไว้ก่อน
อ่าผมเชื่อแหละเพราะที่คุณก็พูดอยู่เนี่ย สรุปว่าคือมีดีที่ปากว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
คือด่าจนฝั่งตรงข้ามประสาทเสียหรือแบบว่าด่าจนรำคาญใช่ไหม
ใช่
คุณบ้าปะเนี่ย หึผมถามคุณคำหนึ่งคุณบ้าปะเนี่ย
คุณเลือกจะบ้าได้ไงแล้วก็แค่ มี skill ปากเราก็ต้องใช้สิคุณ
ไปเอาของมาได้แล้ว อันเนี้ยไม่ได้ปล้นนะขอเอามา
พี่ชายจะเอากับผมหรือจะเอากับเขาอะ
เอาเพชร4 เม็ดขอเพชร4
คม
เม็ด
ข่มให้เขาไปเลย ให้ไปแล้วอ่ะ
เอาขอเพชร4 เม็ดพี่ขอเพชร4 เม็ด ผมขาดบูปินนะคุณ
พี่ชายขาดเพชรเหรอ
เออขาดเพชร
พี่ชายมากับผมดีกว่า มาหาผม
อ่ะผมไปคุณลงก่อน
นะพี่ชายมากับผมก่อน
โอเค เอ้ยเดี๋ยวพี่มีบูปินนะเว้ย เอ้ยเอ็ดเวิร์ดพี่มีบูปินนะเว้ย
พี่ครับพี่ขึ้นมาก่อนนะพี่
สำหรับ
เน่
อ่า
ไปตลาดกลางไปเพื่อนหน่อยเดี๋ยว
ไปเอาอะไรวะเอ็ดเวิร์ด
อะไรนะครับพี่
ไปเอาอะไรวะ
อันนี้เป็นมรดกของผมเลยพี่
โอ้โห มึงเอามรดกก้อนสุดท้ายของมึงมาให้พี่อะนะ
ผมมี ใช่
ไอสัตว์พาซึ้งเลย
ผมมีแค่นี้ พี่ไม่ต้องห่วงทีนี้พี่ติดแน่นอน
เฮ้ย มึงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้อยเต็มล้านพี่
มึงมีเยอะเหรอ
ไม่อะพี่แต่ว่ารอบนี้พี่ติด
นี่คือมรดกก้อนสุดท้ายแต่มั่นใจว่าติดชัวร์
มันติดชัวร์แต่ว่า มันเป็นมรดกก้อนสุดท้ายของผมละ
เออพอแล้วไม่ต้องพูดข้างหูกูก็ได้ แล้วถ้าไม่ติดอ่ะ
ถ้าไม่ติดเหรอ
อ่าฮะ
พี่อุ้มเอ๋อผมไปเลย
ให้มาทำไม
เฮ้ยไม่เอาดิเออมันก็จะบ้าไงจะทำมึงกับมึงอย่างนั้นได้ไง
เน่เน่
อ่า
มาเนี่ยดิ
อะไร
เชี่ยให้ของกูแต่ให้กูตีไม่ติดให้กูอุ้มมึงเออมึงบ้าไปเนี่ย ไอ้เวน อืม ผมก็ปวดใจกับมันเหมือนกัน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหน่วงเลยไวสัตว์ หน่วงแบบหน่วงเหี้ยๆ3 ทุ่มแล้วเออไอ้เหี้ยลืมมาเขาก็ไปส่งคืนเลยไวสัตว์ชิบหายแล้วแต่ไม่ได้เขาไม่ได้เป็นหัวแก๊ง หัวแก๊งก็คือคนชื่อแป้งโกะดิเพราะเขาเป็นน้องของหัวแก๊ง คนชื่อมะปางเป็นน้องเขาอีกทีโอ้โหเรียบร้อยกูค้าง เฮ้ย เฮ้ยมึงพาพี่เปิดรถทีมึงพาพี่เปิดรถที
นะพี่
ดันไปเปิดหน้าสองอันพร้อมกัน
เอาได้ได้ได้
เออพาพี่เปิดรถที กูมะปาง อ้าวเหี้ยวิ่งผ่านอะไรไปละเหี้ยวิ่งผ่านข้างอยู่
ใจเย็นนะพี่เซิร์ฟมัน delay อ่ะ
เออเออเออได้ได้ได้รออยู่ ไอ้อุ้มทีวัยรุ่นอุ้มที
ลำบากผม
เฮ้ยขอบใจมาก
โอเคฮะ
ขอเปิดนี่หน่อยขอเปิดตัวรถหน่อย
อ่าเนี่ย
เปิดแล้วอ๋อโอเคได้
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ว่ายาผ่านะมันสามารถเก็บของได้ต้องลงก่อนปะ
ใช่ใช่ต้องลงก่อน
แก้วนี้ได้วะ
แล้วพี่ชายหยิบของนั้นออกมาเลยนะผมใส่เข้าไปแล้วนั่นแหละมรดกก้อนช้างผม
จัดไปน้อง
มรดกกู
เอ้ย
มึงชนกูจะกูอ้วกไปหมดแล้วเนี่ย
ใส่ออกดิ เอามาใส่ออกหน่อยมันใกล้มันเข้าไม่ได้แบบนี้
แก้หน่อยแก้หน่อยเอ้ยสวย ลงเลยลงเลยแจม
เอามายังพี่
เชี่ย เฮ้ยมึงมีซุปเปอร์ไก่ให้พี่50 อันเลยเหรอวะ
ใช่พี่ ก็นั่นแหละ มรดกก้อนท้ายของผม
เฮ้ยขอบใจว่ะ นี่คือแลกได้เลยเหรอ
ก็ตีติดชัวร์พี่ขึ้นมาเลย
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยขอบใจว่ะ
ก็ต้องตีอาวุธแตก50ทีอะพี่กว่าจะได้มา
โอ้โหเชี่ย น้ำตากูสิไหล นี่คือพี่แลกอะไรก็ได้เหรอพี่แลกอะไรก็ได้ที่พี่อยากแลกเหรอ
พี่หาย ไปไหนมาเนี่ย อันนี้ได้แต่สนับพี่
อ๋อได้สนับ
มันเขามันแค่50 อัน
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้อย่างอื่นคือมันต้องไปทำยังไงบ้างวะ อันนี้อยากรู้อยากรู้
พี่ก็ต้อง ต้องตีอาวุธให้แตก
อีกกี่ที
ก็มันมี70 100ก็มี
พี่อยากรู้อย่างหนึ่งว่าอะไร อะไรดีอะไรดี
อะไรดีอ่ะผมว่าสนับดีสุดละผมก็เล่น
ไม้พูดีไหมไม้พูดีไหม
ไม่ดีหรอกพี่
อ๋อไม่มันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดอะไม่ได้ขี้บ่อยเหรอ
ไม่รู้ว่าผมเล่นไม่เป็นนะไม่รู้มันดีเปล่าแต่ผมลองเอามาเล่นแล้วพวกกระจอกเลย
ก็มัน พี่ว่ามันดีมันคิดง่ายดี ไปขอบใจไว้แป๊บนึง เย็ดโดไอ้เหี้ยเอ็ดเวิร์ดว่ะ อ้าวแล้วคุณมานอนทำอะไรตรงเนี้ย
นอนคุณอะคุณทิ้งเราไปอ่ะ
คุณเฉินตีอะไรอ่ะ
เออสลับครับ
สนับไปพี่ ก็สุดแล้ว
คุณคุณตีไปคุณตีกี่ชุดเหรอ
อะไรนะอ๋อผมไม่ได้ตีกี่ชุดนะพอดีน้องคนนี้เขามีให้ผมแบบว่าตีอ่ะผมมีให้ผมตีชุดเดียวคุณว่าผมดวงดีปะล่ะ ว่าไง
ตีเหรอคุณ
เออผมตีชุดเดียว
ลองตีให้เราดูก่อนดิ
อะไรนะ
คุณลองตีให้เราดูก่อน
เอางี้ถ้าผมตีติดอ่ะผมได้อะไร
ตีติดก็ตีติดสิคะ
อ่าผมถาม
แล้วคุณจะเอาอะไรอ่ะ
เอางี้ผมอยากได้ยินเสียงจริงกับคุณตอนคุณไม่ได้ทำพยายามทำห้าวอ่ะ
ไม่
โอเครับปากกันนะ
รับปากเลยคุณเราบอกว่าไม่
คุณรับปากกันนะถ้าเกิดผมตีติดแปลว่าคุณจะเอาเสียงจริงคุณตอนที่แบบว่าคุณไม่แกล้งทำห้าวมาให้ผมฟังถูกต้องไหม
เราบอกว่าไม่
โอเคขอบคุณมาก
บวก บวกหนึ่งครับผมก็อยากเห็น
ถ้าคุณโกงคนในแก๊งคุณอายคุณฟังพูดให้ผมได้ยินคนเดียวก็ได้นะ
ไม่คุณ
โอเคปะเนี่ย
ไม่โอเคไม่
เอานะคุณทอมบอยเอานะ
ทำ ทำเก๊กไปงั้นอ่ะ
เออคุณทอมบอยคุณไม่ต้องทำเก๊กต่อหน้าผมหรอกนะ ผมเจอมาเยอะผมเจอคนมาเยอะมากคุณไม่ต้องห่วงหรอกผมเจอคุณครั้งแรกผมก็รู้แล้ว
ไม่
ไม่ต้องห่วงสบายใจได้
ไม่คุณไม่เอา
ผมจะเก็บเป็นความลับโอเคไหมรับปาก
ความลับไม่มีในโลกค่ะ
แต่ผมจะเก็บไว้ไง
ไม่
ผมเหยียบไว้เลยโอเคไหม
ไม่
คุณจะต่อรองเยอะนะ เอาไปเนี้ย
ไม่เอาเรามีแต่ได้กับได้เราไม่ได้เสียเราไม่ต้องการให้คุณได้ยินด้วยซ้ำ
เร็ว เสียผมไม่เสียอะไรผมมีแต่เสียกับเสียผมตีของแตกผมก็หงุดหงิดแล้วถ้าผมหงุดหงิดผมจะลงที่ใคร
คุณลงที่เราคุณก็ตายสิเอาไหมอ่ะ
ผมลงที่คุณผมไม่ตายแน่นอนผมมั่นใจ
คุณลองไหมอ่ะ
คุณจะทำอะไรผมได้ผมถามจริง
คุณอยากเจอคลิแบบไม้เดียวไหมอ่ะ
นี่คลีไม้เดียวมาคลีไม้เดียวมา อย่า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 โอ้ยนักเลงจ้านักเลงจ้า จ้าจ้าจ้าเก่าจ้า
อ่ะคุณรีบๆตีอะไรจะได้รู้ว่าคุณติดหรือไม่ติด
สรุปว่าถ้าผมตีติดคุณจะ
ไม่ คุณอย่ามามีข้อต่อรองเยอะ
โอเคนะ เอาได้ไหม
ไม่
ได้ไหม ได้ไหม
คุณอย่ามีข้อต่อรองเยอะ
ผม เอางี้ถ้าผมตีติดผมจะขอฟังเสียงจริงคุณแบบตัวต่อตัวสองคนแม่คนอื่นได้ยิน
ไม่
ตามนั้นขอบคุณมาก
ไม่ ไม่
ผมเป็นคนรักษาคำพูดนะผมบอกก่อน
เราบอกว่าไม่
โอเค ดีที่คุณตกลง
คุณตีบูปีนนะเปล่า
อะไร อ่ะ ผมตีบูปินมั้งอ่ะบูปินไหมแบบนี้ ดู ที่มือ บูปินป่ะแบบนี้ โอเคเนาะ
ไอ้ขม
อ่ะขึ้นมา
ไอ้ขม
เอาเร็ว
ไอ้ขมไม่คุณเราบอกเราไม่พูด
เร็ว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 คุณอย่าลีลาท่าเยอะเร็ว
คุณอย่าทำให้เราหงุดหงิดเราฟาดนะ
คุณอย่าทำให้ผมหงุดหงิด ผมบอกเลยว่าแก๊งคุณทั้งหมดก็หยุดผมไม่อยู่นะถ้าผมหงุดหงิดอะไม่คุ้มหรอกเชื่อผมดิมาเร็ว ทำตามที่คุณบอกดีกว่า ทำตามที่คุณรับปากผมดีกว่าไปเร็ว
ไม่คุณ ไม่ได้รับปากอะไรกับคุณเลย
คุณรับปากไปแล้ว
ไม่มี
เร็ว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 
คนในแก๊งยังไม่ได้ยินเลยคุณเป็นใครคุณจะได้ยินเสียงเราจริง
อ่ะ ก็ใช่ไงผมไม่ใช่คนในแก๊งคุณไง ผมถึงต้องได้ยิน
ๆเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องได้ยินละดีแล้ว
เร็วเร็วเร็วอย่ามา ตุกติกท่าเยอะ เอ้ยไอเอ็ดเวิร์ดรอเรียกนึงนะเว้ย
คุณ
อ่ะทีนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว อ่ะเร็ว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 
ไม่เอาคุณ
เร็ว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 ผมรอฟังอยู่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว คุณไม่ต้องพยายามทำตัวเข้มแข็งต่อหน้าคนอื่นหรอกนะนี่คุณอันนี้คุณอยู่กับผมสองคนแล้วเนี่ยเร็ว
ไม่เอา
เร็วเร็วเร็วผมอยากฟัง ผมอยากรู้ว่าตอนเวลาคุณปกติเนี่ยมันเป็นยังไง นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่
เร็ว
ไม่
อ่ะคุณแค่พูดว่าเฮ้ยนั่นมันสนับนี่อ่ะพูด
ไม่
หรือคุณพูดว่าอ่ะไปตีปากฉลามสิ
ไปตีปากฉลามสิ
เอาปกติสิไม่เอาแบบเสียงตอนที่คุณพยายามจะทำให้มันดูแมนๆสิ
ไม่เอาคุณไม่มีใครเคยได้ยินเสียงเราเลยแล้วเราจำเป็นต้องให้คุณได้ยินด้วยเหรอ
อ่ะคุณพูดว่ากินขนมและน้ำสิ
ไม่
เร็วๆดี
ไม่เอา
ๆคุณรับปากแล้วนะคุณอย่ามางี่เง่าดิ
คุณเลยยังไม่เห็นได้รับปากคุณเลยคุณ
ผมตีติดคุณก็ต้อง
เออ
รับผิดชอบคำพูดดิ
คุณเออออยู่คนเดียวอะ
เร็วๆเร็วเร็วเร็วเอาปกติของคุณเร็ว
ไม่เอา
เอาเร็วขอนิดเดียว
ไม่คุณ
ผมรับปากว่าผมสอนคือผมสอน
ไม่ เราไม่ต้องการให้คุณสอนก็ได้
อ่ะผมไม่สอนก็ได้แต่ว่าคุณต้องรับผิดชอบที่ผมตีของติด
เรายังไม่ทันได้รับปากกับคุณเลยอะ
งั้นคุณก็ต้องทำเร็วๆคุณรับปากแล้ว
เรายังไม่ทันได้รับปากกับคุณเลย
คุณรับปากแล้ว
ยัง
คุณรับปากแล้ว
ยัง
อ่ะเร็วๆคุณพูดได้แล้วเร็วๆชื่อแก๊งคุณชื่ออะไร
ชื่อสมาคมสังนก
โอ้ นี่แสดงว่าคุณก็เป็นคนดีอะสิเนี่ย
คนดียังไงคุณ
อ่ะก็ไม่รู้ก็ลองถามดูก็ยับยับดู อ๋อนี่แก๊งคุณชื่อสมาคมซังโนะเหรอ
ใช่ฮะ
เสียดายที่คนคุมแก๊งได้เป็นผู้หญิงเนาะ
ทำไมอะคะก็หญิงครึ่งแก๊งอะ
ก็เพราะอย่างนี้แหละมันเลยทำให้คุณสู้เขาไม่ได้ ผมไม่ได้
ทำไมเราสู้ไม่ได้อะคุณ
ผมไม่ได้ว่าผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงไม่ได้ว่าผู้หญิงไม่เก่งนะแต่เห็นไหมล่ะว่าถ้าคุณเก่งอะคุณจะพยายามทำตัวเป็นผู้ชายทำไม ผมพูดถูกต้องไหม
ถูก
อืม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงปกติเดี๋ยวผมถึงจะเชื่อแต่ถ้าคุณ ต้องพยายามทำตัวเป็นผู้ชายก็แปลว่ามันก็เห็นอยู่อะ ว่าคุณไม่ได้มั่นใจตัวเองเท่าไหร่ ถูกไหม
ถูก
อืม อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมอยากฟังเสียงจริงคุณละ
ไม่ยังไงเราก็ไม่พูดคุณ
เอาเร็ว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  เร็ว
ไม่เอา
นิดนึงนะ
ไม่เอาคุณเราไม่พูด
นิดเดียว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 
ไม่เอา
แต่รู้กันสองคนรู้กันสองคน
ไม่เอาคุณความลับมันไม่มีในโลก
ว่าแต่ผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าแล้วคนชื่อแป้งโกะแล้วคุณไปรวมตัวกันได้ไงอะ
ก็เป็นพี่สาวเราอะคุณจากประเทศที่แล้วเราบินมาด้วยกัน
ไม่ อ๋ออ๋อคือคุณกับพี่สาวคุณบินมาสองคนเหรอ
มากับครอบครัวฮะมีหลาน อีก3 คนแล้วก็มีน้องอีก2 คน
อ๋อคือคุณบินกันมาเป็นครอบครัวใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเท่ากับว่าที่อยู่ที่นี่ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่หมดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วแต่ว่าคนชื่อแป้งโกะคือเป็นหัวหน้าแก๊งคุณมาตั้งแต่ตรงนู้นอยู่แล้ว
ไม่ค่ะเราย้ายมาตอนแรกเราไม่ได้ว่าจะมาลงที่โลแก๊งด้วย
เอ้าเหรออ้าวแล้วมาอยู่ดีถึงมาเป็นแบบนี้ล่ะ
เราไม่เคยเล่นโลแก๊งนั้นเราเพิ่งมาเล่นประเทศแรก
อ้าวจริงดิ
ใช่ฮะ
อ้าวแล้วงี้คุณคุมแก๊งยังไงอะผมอยากรู้ถ้าคุณไม่เคยทำแก๊งกันมาเลย
ก็คุมแบบระบบครอบครัวค่ะช่วยกันออกความคิดเห็น
เอ้าเหรออ๋อคือไม่มีคนตัดสินใจขาดถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วงี้คือถ้าสมมติว่าต้องตัดสินใจล่ะ
เดี๋ยวก็ช่วยกันออกความคิดเห็นค่ะ
บ้ามันต้องมีคนที่คิดเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้วคุณจะคิดเห็นตรงกันทุกรอบไปนไปไม่ได้หรอก
คุณก็เอาเสียงส่วนมากเป็นหลักสิคุณ
อ๋ออ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติคนหน้าแก๊งเลือกเองอะสมมติว่าคุณถ้าเกิดคนชื่อแป้งโกะเขาพูดแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องแบบนี้ พวกคุณว่าไงอะ
ก็ตามนั้นค่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้ขาดถ้าเกิดคุณแป้งโกะพูดว่าเอาแบบนี้พวกคุณก็โอเคหมดถูกต้องไหม
แต่ส่วนมากเขาก็จะต้อง คุยกันก่อนอะ
อะเขาจะคุยกันก่อนว่า
ว่าวันนี้มีเรื่องนี้แล้วให้ตัดสินใจยังไงเอาคนนี้ออกจากแก๊งไหมหรือยังไง
อะแล้วคุณไล่คนออกจากแก๊งเพราะเหตุผลอะไรมีอะไรบ้างปะ
มีค่ะงี่เง่า
งี่เง่าอย่างเช่น
อันนี้คือคุณเมื่อวาน
อ่าฮะ
คนแรกเลยที่เราไล่ออกที่เรา เหมือนประชุมกันแล้วก็ไม่เอาเขาอยู่ในแก๊งอ่ะ
อ่าฮะ เพราะ
เพราะว่า เขาบัฟกับคนในแก๊งกันเองอ่ะคุณ
เริ่มอ่อนเริ่มอ่อนเริ่มอ่อน บัฟของคนในแก๊งหมายความว่าไงคุณ คือผมงงอย่างหนึ่ง
เมื่อ เมื่อวานเราตีกับแก๊งสุดกลมใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้ว
สูตรกลมคือสูตรสีเทาปะ
เราขับ ไม่ใช่มันเป็นสุดกลมคล้ายๆกับ จะออกม่วงอมม่วงม่วงนิดๆนะคุณแต่มันเป็นสีกลม
อ่าฮะอ่าฮะอ่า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 ไม่แล้วคุณไปเตะเขาเรื่อง
ใช่ ก็เขาบอกว่าจะแย่งสูตรเราน้องเราก็เลยเปิดหน้าเขาเลยอะ
โอ้โหน้องคุณก็น่าสดซะด้วย
ใช่แล้วเขาก็ เขาไม่ยอม
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ไม่ยอมอะคุณ
อ๋ออ๋อคือพอเขาบอกว่าจะมาเอาสูตรคุณน้องคุณก็ไม่ยอมก็เลยเปิดเขาแล้วเขาก็เลยไม่ยอมก็เลยกลายเป็นตีกันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อะแล้วงี้คือแล้วที่คุณบอกว่าคือที่คุณไล่ออกแก๊งเพราะ
แล้วเมื่อวานมันมีเรื่องเหมือนแบบว่า แก๊งก็คือขับรถกันมาค่ะแล้วก็เจอเขากลางทาง แล้วก็สื่อสารกันผิดพลาดอีกคนนึงบอกไม่ต้องลงอีกคนบอกลงแล้วก็มีคนลงแต่เขาจะขึ้นรถแล้วก็ขึ้นไม่ทัน
อืม ละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมเริ่มใช่ขะแล้ว
แล้วเมื่อวานก็โดนเละเป็นหน้ากองเลย
อ้าวไป ไม่แล้วหมายถึงว่าเหตุผลที่คุณไล่เขาล่ะผมยังไม่ได้ฟังเหตุผลที่คุณไล่เลย
ก็คือแล้วเขาก็สลบเขาก็ตื่นขึ้นมาเขาก็ด่ากันนะคุณ เขาบัฟ
ด่ากันอ๋อบัฟกันเละเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แรงมากเลยเหรอ
แรงมากถึงขั้นจะบอกว่า แลกสัญญาตายกันไหม
เฮ้ยไอ้เฮียขอบคุณคิวปิด
แล้วก็มามี
สี่อันไอ้สัตว์บายสไตล์
ใช่
โอ้โห ขอบคุณครับผมแตงฟอร์เนชั่นครับรักมังน้อยรักมังนาขอบคุณมากครับผมสำหรับคิวปิดสี่อันเย็ดลู่
แล้วคนนี้เขาเป็นคนงี่เง่าอยู่แล้วด้วยคุณ เขาเคยออกแก๊งไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อ เป็นไงรู้สึกพอคุมแกงแล้วยากไหม
เราไม่ได้คุมสิพี่ชาคุมแต่เราว่ามันก็ยากนะ
ยากเพราะว่าเราต้องรับอารมณ์ทุกคนถูกต้องไหมแล้วก็ต้องทำให้แก๊งมันไปต่อข้างหน้าได้ด้วยถูกต้องไหม
ใช่
ผมถึงบอกไงว่าถ้าเกิดคุณ มัวแต่ปิดกั้นตัวเองหรือว่าคุณ ไม่กล้าพอที่จะยอมรับว่าเอ้ยคุณเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณต้องพยายามทำแมนอยู่แบบเนี้ย ผมว่าคุณจะคุมแก๊งไม่ได้แล้วนะ
เราไม่ได้คุมซะหน่อยพี่สาวเราคุม
รู้แต่คุณพยายามทำแบบเนี้ยก็แปลว่าคุณต้องการจะให้คนในแก๊งอะมองว่าคุณแม่งเข้มแข็งหรือเวลาคุณสั่งอะไรคนในแก๊งถึงเชื่อฟังคุณถึงต้องพยายามทำแบบนี้ หรือว่าผมพูดไม่ถูก
ถูกฮะ
เห็นไหม ผมเจอคุณครั้งแรกผมก็รู้แล้วตั้งแต่ที่คุณเดินมาหาผมแล้ว แต่แรกผมเข้าใจว่าคุณเนี่ย น่าจะเป็นแฟนของคนชื่อมะปางแต่โอเคสงสัยผมเข้าใจผิดแต่ผมตีความหมายออกมาเป็นแบบนี้ว่าเซสรุปแล้วน่าจะเป็นแบบที่ผมคิดจริงๆด้วย อ่ะโอเคแล้วสรุปว่า ถ้าคุณอยากจะให้แก๊งคุณไปต่อข้างหน้าได้เนี่ย ด้วยความที่แก๊งคุณมีผู้หญิงเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมว่าคุณก็น่าจะต้องยอมไปเป็นปกติแบบที่คนอื่นเขาเป็นกันนะ ว่าไง
ไม่คุณเราก็ทำตัวปกติเหมือนที่เราเคยทำมาสิ
ก็นี่คุณไม่ปกติอ่ะผมแค่เจอคุณครั้งแรกผมก็รู้แล้วว่าคุณไม่ปกติ
เราไม่ปกติยังไงอะคุณ
อ่ะงั้นคุณก็ลองพูดปกติสิ
ไม่คุณอย่ามาหลอกไต่เรา
หลอกต่อยบ้าบอสับอะไรเนี่ยหลอกต่อย <laughs> คุณเป็นคนประเทศเลยหลอกต่อย ฮะ ถ้าผมถามจริงไอ้คำว่าหลอกต่อยของคุณมันหมายความว่าไงอ่ะแปลความหมายให้ผมฟังเลยดิอ่ะไอ้หลอกต่อยเนี่ย
ก็คุณเริ่มจับไตเราอะ
ผมไม่ได้เริ่มจับไตคุณแต่ผมแค่พูดความจริง
ใช่ไหม คุณพยายามทำให้เราคลายเสียงที่แท้จริงของเราออกมาใช่ไหม
คุณบ้าปะเนี่ย คุณดูละครมากไปไหมเนี่ย
คนอย่างคุณเนี่ย
ทำไมคนอย่างผมมันทำไม
เราเคยได้ยินเขาพูดกันว่าคุณอยากได้อะไรคุณก็ต้องได้สิ
ป้าเขาพูดกันปากปากต่อปากกันไปเรื่อยเมียหรอก อย่าเพิ่งแล้วผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่า แล้วงี้แก๊งคุณกับแก๊งเขาก็หยุดตีกันไปเลยเหรอพอเรื่อง toxic เมื่อวาน
ใช่ค่ะมันก็น่าเบื่อด้วยหลายๆอย่าง ก็เลยขอจบ story
อ้าวจริงดิ อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ รอรัชดามาเปิดอยู่ค่ะ
โอ้พูดงี้เลยเหรอ
เขาอยากเล่นน่ะ
จริงดิเขาอยากเล่นกับคุณเหรอ เขาอยากเจอคุณมากเลยเหรอแล้วถ้าสมมติว่าคุณเจอคุณสู้ได้ไหม
ไม่ เราใช้ skill ปากสู้อะสิ
<laughs> คุณคิดว่าคุณนั่งบัฟเขาแล้วเขาจะโมโหเหรอ คุณเป็นประเภทเวลาตีแล้วคุณชอบแบบว่านั่งเม้มปากก็ตั้งใจตีซะด้วยดิ คุณว่าเขาจะหัวร้อนเพราะคุณเหรอผมถามจริง ฮะ ผมถามคุณหน่อยดิ
คุณพี่สาวเราตามแล้วอ่ะ
พี่สาวคุณตามไปไหน
ไปรวม
แล้วพี่สาวคุณชื่ออะไรนะคือแป้งโกะ
คุณไป คุณไปไหมอ่ะใช่
ผมไปได้เหรอ
ไปไหมอ่ะ
ได้ไปสิ
ไปฮะกระดาษกลาง
แต่เดี๋ยวนะแล้วพี่สาวคุณจะไม่สงสัยแล้วผมเป็นใคร ผมต้องปลอมตัวเป็นคนในแก๊งคุณปะ
ไม่ก็บอกว่าคุณคือเพื่อนเราแล้วกัน โอเคไหม
โอเคได้แต่เขาก็ต้องถามไปดีว่าเป็นเพื่อนที่ไหนเป็นใครไม่เคยเจอหน้าเจอตาเลย อ่ะแล้วคุณจะตอบเขาว่าไง
เขาไม่ถามเซาซีขนาดนั้นหรอกคุณ
ใครจะไปรู้เผื่อเขาถามคุณก็ต้องเตรียมคำตอบไว้ก่อน
เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้น่ะ
อ่ะเอ้ยพาใครมา
เพื่อนค่ะ
เพื่อนที่ไหนไม่เคยเจอหน้าเลย
ผู้รู้จักกันตะเกียะ
เอ้ยแล้วพามาคุยเรื่องแก๊งได้ไงอ่ะถ้าแบบเป็นแก๊งฝั่งตรงข้ามอ่ะ
แก๊งของครับเราก็ต้องตีกันไหมอะคุณ
นี่เป็นพี่สาวคุณอะไร ว่าไงพามาได้ไง
เขาเพิ่งเข้าประเทศไง
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่ใช่คนของแก๊งตรงข้าม
เขาบอก หน้าตาอย่างนี้ไม่เคยเห็นเลยหน้าตาทุเรศทุเรศแบบเนี้ย
นั่นปากเหรอนะ
อ้าวคุณเป็นพี่สาวแล้วนะ
อ๋อเออโทษทีลืมตัว โอเค ไป